แดงๆไหม
เออเห็นแล้วโอ้โหชัดเจนเลย
ยังไปเหยียบตุ่มแดง
มาเลยดิรออยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะไอ้ถุงแดงอ่ะ
ขึ้นขอนไม้ไง
ขอนไม้ไง
อ๋อ
มาดิเดี๋ยวน
น้ำมึงเคลียร์ระเบิดไปให้หมดก่อนจอมเสียสละไปเฮ้ยตรงนี้มีเถาวัลย์นะมันมาสำรวจแล้วไอ้น้ำ
ำมีระเบิด
โอ้โห
เดินเข้าไปนะตายนะ
เฮียเอากล่องมา
ไปมาไปมา
โอ้โหโอ้โห
ไปมา
สู้กับใครวะสู้กับคนนะ
สู้คนนะ
ผีดิ
หน้าเหมือนคนเลย
เหมือนคนนะ
ชอบทำอะไรกับกู
ตาย
ระเบิดเต็มเลย
มันแป๊บนึง
ให้แต่ระเบิดมาเพียบเลย ทิ้งเอาเก็บไม่ได้อีก เอา
ต้องเทรดให้
แม่เก็บได้แต่ผมของเต็ม ตรงไปข้างบนเลย
เถาวัลย์บอกว่าขึ้นเถาวัลย์
อะไรของไอ้น้ำมัน ไหวชีวิตให้กับกระกล่องเหรอ
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
โอ้โห
โดนเพื่อนด้วย
มันอยู่ใกล้ๆเสียงก็ไม่ได้อะ
ไปให้ดู
กูไม่มีเลือดแล้วเนี่ย
อยู่หน้านึง
เอาใครไปโดนระเบิด
มาก
ไม่ใช่แถบเลือดมันหายจะเลยลองดู เคลียร์ส่งมาเกิดในบ้าน นี่มานี่
นี่มานี่
เจอมันขึ้นมา
นี่
มันสไลด์ลงมา
เคลียร์สับตะไคร้เยอะ
ตะไคร้เยอะ
คานไปเลยนะ
เฮ้ยเออว่ะ
ย่องไป
คาน
หาตามโดนกูด้วย เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึง
ไม่ต้องเอ๊ะ
เอา
กูว่าเคลียร์กันให้หมดดีกว่า
เคลียร์ไงอะ
เหยียบแม่งให้หมดทุกอัน
โอ้
มันไม่หาย
เกมมันอันตรายระบาดแล้ว
จะติดตีนแมวไปแล้วนะ เฮ้ย รอดเว้ย
กูว่ากูวิ่งตามเจเลยนะ
กูใส่กุ๊ช่วงวับเป็นอมตะ
มาดิ
เอ้ยเหี้ยถึงแล้ว จะให้กูไปเกิดในนั้นไม่เอานะ
ไปหลังมา
แม่ง
ไม่ไปไหนอะไปหายนั่นนะ
โอ้